ผมไม่คิดว่าจะมาเป็นช่างสักด้วยซ้ำอ่ะ แล้วก็ไม่ใช่คนที่จะเดินเข้าร้านสักเพื่อไปสักอ่ะผมแค่เป็นคนหนึ่งที่อยากประสบความสำเร็จอ่ะผมทำงานมาหลายอย่างแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จสักทีอ่ะก็เลยรู้สึกว่านี่มันเป็นความหวังของผมนะอาชีพสักเนี่ยผมก็เลยเต็มที่กับมันมากๆเลยแล้วต่อมาผมก็จะรู้สึกชอบมันมาเรื่อยๆอ่ะแต่ตอนแรกผมต้องการความสำเร็จในหน้าที่การงานผมมากกว่านะ
ไม่ว่าจะเป็นอะไร
ใช่ผมรู้สึกว่าถ้าผมเต็มที่กับมันจริงจังกับมันอ่ะมันจะทำให้ผมประสบความสำเร็จได้เอางี้ดีกว่าผมรู้สึกว่าผมน่าจะทำได้ผมไปเรื่อยๆนะแต่ผมตั้งใจตั้งแต่แรกเลยผมพยายามออกแบบตั้งแต่แรกๆเลยอ่ะถ้าผมทำได้ดีอ่ะน่าจะเปลี่ยนชีวิตผมให้ดีขึ้นได้ไอ้เรื่องความรักในรอยสักอ่ะตอนนั้นมันยังไม่มีหรอก
เราให้ออสช่วยแนะนำตัวหน่อยดีกว่า
ผมช่างออสนะครับออส NT ครับทำงาน Japanese Style ครับ เป็น Japanese Style ที่กำลังจะเป็น Traditional
รู้ตัวเองว่าชอบญี่ปุ่นนี่นานแค่ไหนละ
มันมาเรื่อยๆนะผมว่ามันเป็นไปตามธรรมชาติอ่ะผมไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะแต่ผมเริ่มมาตั้งแต่แรกก็ญี่ปุ่นเลยนะ
อืม อ่า
เพราะผมรู้สึกว่าบ้านเรานิยมญี่ปุ่นกันมากกว่า ก็เลยทำมาเรื่อยๆอ่ะ เริ่มจากงานญี่ปุ่นอ่ะดูงานของชิเกะไปอ่ะ
อืม
แล้วก็ฝึกตาม
แต่เท่าที่เห็นของออสนี่ช่วงหลังๆมานี่จะเป็น tradition แล้ว อ่า
ใช่ใช่
มีความเป็น tradition มากขึ้น
ใช่พอทำมาเรื่อยๆตอนแรกผมก็นีโอเลยนะผมชอบผมสนุกกับการทำนีโอนะ
Neo Japan
มัน Neo Japan อ่ะมันผมว่ามันไม่ถูกตีกรอบเลยนะมันกว้างอ่ะเราเล่นสีอะไรก็ได้
นะ อ่า อืม
เล่นอะไรที่มันแปลกไปอ่ะก็ได้แม้กระทั่งพวกสีพวกอะไรก็มันก็ไม่เหมือนกันเนาะกับพวก traditional อ่ะ มันไม่ถูกตีกรอบ
คือกล้า create ได้
เออใช่มันไม่ผิดอ่ะมันไม่ถูกตีกรอบก็สนุกดีก็ชอบแบบนั้นนะพอทำไปทำมารู้สึกว่า
อ่า ใช่ใช่
เหมือนเราไม่ค่อยนิ่งอ่ะ
อืม
เออเลยอยากจะหาอะไรที่มันรูปแบบเฉพาะ
รูปแบบเฉพาะ
อืมใช่
เอ้ยแค่นี้พอใช่ป่ะ
ใช่ใช่
อ่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโทนสีใช่ไหม
ใช่ใช่อย่างนั้นเลยเพราะผมเวลาไปดูงานของช่างหลายๆคนแล้วแม่งชอบแบบเขวตามอ่ะเหมือนได้ไอเดียนี้มาแล้วแม่งแกว่งแกว่งตามง่ายไงแล้วบางทีได้โจทย์ลูกค้ามา
อ่า อืมอืม อ่าอ่า
ก็ถูกเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเงี้ยไม่นิ่งสักทีอะผมก็อยากต้องการความมั่นคงอ่ะ
อ่า อ่า อืมเอาวันนี้สำคัญเลยสำคัญเลย
ความแบบ ในสไตล์อะแล้วรู้สึกว่าต่อมาก็ได้โจทย์ของงาน traditional มาด้วย
อืม
แล้วพอได้ทำอ่ะผมว่าแม่งดึงดูดอ่ะเหมือนมันถูกดึงดูดอ่ะ
เราไปเจอเสน่ห์มันเลย
เออเสน่ห์ของมันอ่ะแล้วได้โจทย์ของลูกค้ามาแล้วเราก็เริ่มทำเอาศึกษามันไอ้เหี้ยแม่ง
อ่า
เฮ้ยแม่งได้ว่ะ
ท้าทายดีนะ
เออมันดึงดูดเรานะดูเหมือนง่ายแต่แม่งโคตรยากเลย
อ่าดั้งเดิมของเขาเนี่ยนะ
ใช่
อ่าเราได้หาข้อมูลด้วย
คือจากนีโอ จากนีโอตอนนั้นแม่งคือต่างกันมากอะ
อืม
ต่างกันสิ้นเชิงอะ อันนั้นคือแม่งจะทำให้เป็นสามมิติยังได้เลย
อ่า
การใช้สีที่แบบ แบบไหนก็ได้อะแต่ traditional มันมีสีเฉพาะของมันอะ
อ่า
ก็ต้องมาศึกษาใหม่หมดเลย ทำมาเรื่อยๆ ก็ไปเรื่อยๆผมว่าตามธรรมชาติของผมนี่แหละ
traditional ก็คือดั้งเดิม
คือใช่ใช่คือพูดคำว่า
อืม
traditional ผมพูดไม่ถนัดอ่ะ <laughs> ผมให้คำนิยามของผมเองว่ามันคือยุคเก่าอ่ะ
อืมอืม อ่า
ผมก็เลยเรียกผมแบบเออคลาสสิกก็ได้
คลาสสิกก็ได้นะ อ่า
ผมก็เลยใช้คำนิยามนี้ว่าเออมันเป็นงานยุคเก่านะผมเรียกมันแบบนี้นะส่วนตัวผมอะคนอื่นเรียกไงผมไม่รู้เหมือนกันผมพูดกับลูกค้าอะไรเงี้ยผมก็จะใช้คำว่างานยุคเก่าไป
อืมอืม อืม ครับ
ง่ายดีอธิบายง่ายลูกค้าเข้าใจง่ายแต่ก่อนหน้านั้นผมก็ทำ Neo Trad มานะใช้สีแบบ traditional อะ
อืม
ทางฝั่งยุโรปอะ
ครับ
ผมก็ทำมา มันก็สนุกไปอีกแบบนะตอนนั้นผมก็ยังตอบตัวเองไม่ได้ว่าผมชอบงานญี่ปุ่นที่สุดอะ งาน portrait ผมก็ทำมา ก็ไม่ใช่ผมรู้สึกว่าผมอยากพิชิตมันอะเป็นด่านหนึ่งที่ผมอยากพิชิตตอนนั้นนะในความคิดตอนนั้นอะสุดท้ายก็ต้องมาเลือกว่าอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วว่าเราจะไปทางไหนอะไรเงี้ย
อ่า
ก็มาจบที่งานญี่ปุ่นเหมือนเดิม
มันเหมือนเรากำลังหานามสกุลเราวะ
หา
ว่า
ค้นหาตัวเองว่าเราชอบอะไร
อ่า ครับ
แล้วก็เราก็มีความแบบอยากพิชิตด้วยว่าเราทำได้ อยากเจ๋งอะช่างไม่มีอะไรมากทำงานแม่งเออกูอยากเจ๋งว่ะกูอยากทำงานให้กูแม่งเจ๋งขึ้นว่ะจริงป่ะ
อืม อ่า อยากเห็นปุ๊บ
แต่การที่ทำงานมีสไตล์มันก็ชัดเจนเนาะคนก็จะจดจำได้ง่ายอะ
อืม อืม
ผมทำงานตั้งแต่เริ่มเลยเริ่มต้นเลยผมก็ฝึกออกแบบตั้งแต่เริ่มเลยนะผมมีความคิดแบบนี้มาตั้งแต่เริ่มเลยอะย้อนกลับไปมองแม่งก็โอ้โหใช่ไหม <laughs> ทำได้ไงวะน้ำยี่กูวาดไปได้ยังไงวะเหี้ย
เออ
มันจะรู้สึกเลยอะถ้าเปรียบเทียบกับตอนนี้นะเราอยากทำงานที่ ออกแบบให้กับลูกค้า รายเดียวคนเดียวอะมาตั้งแต่เริ่มเลยนะไม่คิดที่จะทำงานแบบก๊อปปี้เลยนะอาจจะเป็นเพราะว่ามันน่าจะเป็นวิธีเดียวที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จอะ
ก้าวข้าม
ผม ใช่ ผมรู้สึกว่ามันต้องทำแบบนี้มันถึงจะเจ๋งแล้วก็ประสบความสำเร็จได้อะ
อืม
เราเห็นช่างเก่งๆหลายคนนะที่ระดับเทพอะที่เขาเปลี่ยนรูปแบบงานเขาไปเลยทิ้งไปเลยอะ
อ่า อืม
เพื่อที่จะมาทำสิ่งใหม่อะแล้วแบบทุ่มไปกับมันเลยอะ
ผมว่าเขาเจอนะ
ยกตัวอย่างเช่นในเนี่ยอเล็กซานเดอร์กริมอะเมื่อก่อนทำญี่ปุ่นโคตรสุดเลยนะ
อ่า อ่าสุดแล้วนะ
เออทั้งสีทั้งอะไรทั้งรูปแบบทุกอย่างของเขาอะแม่งโคตรสุดเลยแล้วเขาฉีกทิ้งไปหมดเลยอะไรเงี้ย
เออ อ่า อืม อ่าอ่า
เพื่องาน blackwork อะใช่ไหม
อ่า นิวก็คล้ายๆแบบนั้นเลยนะ
อืม
อ่ายอมทิ้งนีโอทิ้งแบบทิ้งไม่เหลือคราบอ่ะ
ใช่ ใช่
เออเหมือนเจอตัวเองแหละใช่ไหมว่าตัวเองชอบอะไร
อืมใช่ ใช่
ไม่ได้ทำตามโจทย์ตลาดเท่านั้น
เขาเหมือนวิเคราะห์ตัวเองได้ว่าเขาชอบอะไรอ่ะ
อ่า
ก็ค้นหาไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆแล้วก็ค้นหาไปควบคู่กันไปอ่ะผมทำมาหลายอย่างนะพนักงานทำงานในห้างก็มีช่วงแรกๆขายผักก็มีนะทำงานขายผักตามตลาดอ่ะก่อนหน้าที่จะเป็นช่างสักก็เพ้นตัวมามันใกล้เคียงกันอ่ะลวดลายใช่ไหมลายกราฟิกลายพวกเนี้ย tribal
ตอนนั้นอยู่ที่ไหนครับบอส
อยู่พัทยาครับตอนนั้นยังเป็นลูกน้องเขาอยู่ก็ตอนนั้นยังไม่ได้เป็นช่างสักก็ทำนี่แหละ
เริ่มจาก paint ก่อน
ใช่ paint เฮนน่า
อืม ร้านที่ออส paint เนี่ยมีการสักอยู่ด้วยใช่ปะ แล้วออสคุกคีอยู่กับตรงนั้นมาก่อนใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่มันดึงดูดเราเหมือนกันเราก็รู้สึกว่าลายมันก็ใกล้เคียงกันใช่ป่ะพวกลวดลายพวก tribal กราฟิกมันก็ใกล้เคียงกับงานสักอะลวดลาย
มันก็คือทางเดียวกันเลยถือว่าเปลี่ยน
ยุคนั้นยังมีงาน tribal อยู่เลย
อ่า
คนก็นิยมแบบ งาน tribal ดำๆอะคือทำมาเรื่อยๆมันก็เกิดความรักไปเองนะ
มาจ่ายตังค์ให้เรานี่นานไหมพี่ตั้งแต่พี่เริ่ม
แรกๆไม่ได้งานเลยเปิดร้านแรกๆอยู่ตลาดนัดอะนั่งร้านเล็กๆอะฝนตกนี่ต้องเก็บอะกำลังสักลูกค้าอยู่ฝนตกโคตรตลกเลย2
อ๋อ
อาทิตย์ไม่ได้งานเลยก็มี
เปิดร้านแรกที่ไหน
ยูเนียนมอลล์
อืม
มันมีแบกระดินอยู่รอบๆห้างไงก็เริ่มจากที่นั่นต่อมายุบเข้ามาในห้างก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆนะตามความตั้งใจของเราอะ เพราะปีแรกๆเราก็ยังไม่เก่งอะเราก็ยัง no name อยู่ยังไม่ได้สร้างงานด้วยเริ่มแรกเลยผมสักให้กับน้องๆที่รู้จักกันอะตอนอยู่พัทยาเห็นผมวาดรูปได้อะไรเงี้ยเขาก็เชื่อใจให้ลอง งานสักที่แรกก็เป็นงานญี่ปุ่นนี่แหละปะครับสักตามแบบไม่ได้ออกแบบหรอกกว่าจะมั่นใจก็นานเหมือนกันนะกว่าจะนิ่งกว่าจะอะไรเนี่ยผมมีการตั้งเป้าด้วยแรกๆผมรู้ตัวว่างานผมประมาณไหนอะตั้งเป้าให้ตัวเองภายใน3 ปีข้างหน้างานผมต้องดีขึ้นกว่านี้ให้ได้จะต้องแตกต่างจากปัจจุบันนี้ให้ได้ผมมีการตั้งเป้าพอเราเป้าหมายที่ชัดเจนอะเราก็จะทำไปตามนั้นอะแต่ถ้าเราไม่ตั้งเป้าเลยก็จะทำไปเรื่อยๆไม่ได้อะไรอะมันอาจจะช้าเหมือนผมทำมาได้ปีหนึ่งอะผมอยากให้งานผมพัฒนาขึ้น
มีการ
ผมก็เนี่ยผมตั้งเป้าอีก3 ปีข้างหน้าผมต้องเก่งกว่านี้ให้ได้เหมือนเราทำงานมาเรื่อยๆเราจะรู้เองจากช่างที่เก่งๆอ่ะพยายามมองว่าเขาคิดยังไงกว่าจะสร้างงานแบบนี้ขึ้นมาได้ก็จะต้องมีวิธีการยังไงบ้างมันจะต้องประกอบด้วยอะไรบ้างถึงจะมาเป็นชิ้นงานชิ้นหนึ่งได้ที่มันจะมีคุณภาพอ่ะพยายามเจาะความคิดเขาว่าเขาทำยังไงทำไมเขาใช้สีแบบนี้ทำไมเขาจับคู่สีอ๋อเหลืองกับม่วงมันจับคู่กันสวยว่ะแล้วหลายๆคนเขาก็ใช้กันอ๋อแสดงว่ามันถูกต้อง ผมไม่มีทฤษฎีสีอะไรเลยผมไม่ได้เรียนมาไง พยายามจับจุดให้ได้อะศึกษาจากคนที่เขาเก่งๆอะที่มีเลเวลสูงกว่าเราอะมันไม่เสียเวลาดีนะผมว่ามันชัดเจนดีนะมันมีเข็มทิศอะ
ควรจะตั้งเป้า
ไป ถูกทางอะ
แล้วก็วางแผนแล้วก็ทำตามแผน
ใช่ มันจะไม่สเปะสปะมันจะชัดเจนอะทัศนคติของเราถ้ามันดีตั้งแต่แรกอะมันจะส่งผลสะท้อนมาถึงการทำงานของเราในอนาคตอะแม้กระทั่งการทำงานด้วยอะโต๊ะทำงานอะไรเงี้ยความสะอาดมีวินัยในการทำงานในการฝึกทุกอย่างมาจากทัศนคติที่ถูกต้องตั้งแต่แรกถ้าเราอยากทำงานในสไตล์ที่เราชอบอะเราจะต้องสร้างงานให้ลูกค้าเห็นก่อนให้ลูกค้าเชื่อใจถ้าลูกค้าเชื่อใจแล้วนะเราอยากจะทำอะไรอะเราทำได้หมดเลยแล้วเราจะสังเกตได้จากลูกค้าที่เข้ามาคุยกับเราเขาข้อความมาคุยอ่ะเขาจะส่งรูปงานเรามา
อืม
ไม่ใช่งานในเน็ตทั่วไป แสดงว่ามันเริ่มสำเร็จเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ผมทำแบบนี้มาได้ประมาณ 4 ปี เริ่มเห็นตรงนี้เป็นรูปเป็นร่างชัดเจนแล้ว เมื่อก่อนไม่ค่อยมีนะ ผมรู้สึกว่าผมชอบงานที่เนี้ยบ ผมรู้สึกว่างานที่เนี้ยบอ่ะ มันคือความสมบูรณ์แบบที่สุดอ่ะ มันคือคุณภาพงานอ่ะทำมาจนเป็นวินัยเอางี้ดีกว่า แล้วความเนี้ยบอ่ะมันมีเลเวลที่มันเพิ่มขึ้นนะ ถ้าเราทำมาต่อเนื่องนะ
ไอ้เรื่องพวกเนี้ยไม่ได้มีที่ให้สอนกันหรือเปล่าเป็นไงอะ
ไม่มีหรอก มันอยู่ที่เราฝึก มันไม่มีโรงเรียนสอนหรอก เราต้องฝึกด้วยตัวเอง
เราต้องเห็นความสำคัญมันก่อนป่ะ
ใช่ ก็พยายามเพิ่มเลเวลมันมาเรื่อยๆ แรกๆมันก็ไม่ได้เนียบหรอก เพราะว่าแรกๆเราก็ยังไม่ได้เก่งอะไรไง มันเลเวลมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอ่ะ จากความตั้งใจที่เราทำอยู่สม่ำเสมออ่ะ อย่างคนที่มีงานให้ทำต่อเนื่องเรื่อยๆอ่ะ ก็จะพัฒนาได้ไวกว่าคนที่แบบไม่ได้ทำงานอ่ะ มันจะช้า นี่คือความได้เปรียบไง ตอนนั้นผมทำงานอยู่ในห้างก็จะมีลูกค้ามาให้ฝึกอยู่เรื่อยๆ มันก็เลยเหมือนกับพัฒนามาได้ต่อเนื่องด้วย ผมไปดู งาน convention ที่จีนอ่ะ แล้วผมไปเห็น เนื้องานจริงๆที่เขาทำอ่ะโหแม่งโคตรเจ๋งเลย ความเนี้ยบของมันแล้วก็การวางงาน และงานนั้นมันเป็นงาน traditional นะ แต่ผมก็ยังไม่ได้อินกับมันนะ ผมตอนนั้นผมยัง neo อยู่เลย ผมกลับมาผมทำ neo นะ แต่ผมรู้สึกว่าผมอยากทำงานชิ้นใหญ่ว่ะ งานเต็มหลังงาน bodysuit อ่ะ ก็เลยจังหวะดีที่กลับมาแล้วก็ได้ลูกค้าที่เขาบอกว่าพี่อยากทำอะไรก็ได้อ่ะ ตามใจพี่เลย จังหวะดีมาก ตอนนั้นผมอยากทำปลาคาร์ฟผมก็ทำปลาคาร์ฟเต็มหลังออกแบบมา งานนี้ก็ถูกใจมากเลย มันจะมีไอเดียมังกรปลาคาร์ฟมันจะเป็นลายมังกร ทีนี้ผมเป็นจุดเริ่มของผม ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็น neo หรือเปล่านะ หรือเป็น traditional กันแน่
พอใจกับงานนั้นมากแค่ไหนครับ
เออก็พอใจมากเลยนะมันก็เป็นจุดเริ่มชิ้นแรกๆอ่ะที่ให้มีงานชิ้นต่อๆมานะ
อืม
ที่ผมจะมาโฟกัสงานชิ้นใหญ่ เมื่อก่อนนี้ผมไม่ค่อยมีงานชิ้นใหญ่ แล้วพอจำนวนมันมากขึ้นภาพในอัลบั้มเรามันจะชัดเจนขึ้นไง แล้วลูกค้าก็จะเห็นว่าเออเราทำงานแนวนี้นี่หว่า
ออสอะยังเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาใช่ไหมตามรูปแบบ
ใช่ ตามงานที่เราเสพมา
ใช่
มันจะแกว่งง่ายอะ
แล้ววันหนึ่ง ผมก็มาบอกว่าเอ้ยออส traditional นี่แหละตอบโจทย์แล้วเราสร้างสไตล์ตัวเองได้จากไอ้พวกเนี้ย
ผมอยากให้งานผมนิ่งขึ้นด้วย แล้วก็มาหลงไหลกับมันด้วยจริง ๆ ด้วยแหละ มันค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ มันดึงดูดเราอะพอทำมาเรื่อยๆแล้วแม่งเออ
วันที่ออสบอกว่าเฮ้ย เราแม่งชอบงาน tradition แล้วว่ะนะอิเรซูมิแล้วอะไรเงี้ยเริ่มหันมามองเงี้ยเราโอ้โหแม่งแบบเยี่ยมเลยเหมือนเราได้เพื่อนอีกคนที่แบบว่าเฮ้ยน่าจะคุยกันรู้เรื่องในเรื่องของ
อืม
มุมมอง ก่อนๆที่เรายังรู้สึกว่าเฮ้ยงานนี้มันเชยว่ะมันไม่ได้ยากอะไรแต่
เออ
พอเราเริ่มเห็นอะไรบางอย่างจากมันเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีเสน่ห์อยู่เว้ย
มองดูผิวเผินเหมือนจะง่ายนะเรียบๆอ่ะ
อ่า
แต่แม่งซ่อนความยากไว้เต็มเลย ในความง่ายของมันอ่ะแม่งโคตรยากเลย
อ่า หน้าความฝืนของสิ่งที่เราเป็นนีโอมาก่อน
เออใช่
ยิ่งคนทำเรียวมาก่อนอะไรพวกเนี้ยจะมาทำงานพวกนี้เลยเนี่ยโอ้โหต้องเปลี่ยนเยอะๆเลย
ใช่ ต้องเปลี่ยนเลย ต้องเปลี่ยน
อืม
เปลี่ยนวิธีคิดเลยอ่ะ
ต้องกล้าที่จะแบนให้ได้นะ
อืม ใช่ จะมาทำเป็นสามมิตินี่จบเลย
ไม่ต้องกล้าที่จะใช้สีแบบนี้ให้ได้ใช้สีโทนแบบนี้ให้ได้
<laughs> งานนั้นคือจบอ่ะ ใช่
เพราะจากสีแบบเนี้ยซึ่งเราไม่เคยหยิบมาก่อนเลยอะใช่ป่ะ
ใช่
สีจะเหลือ จนหมดอายุจนทิ้งยังไม่ทันใช้เลยอะแบบทิ้งแล้วอะ ช่วงต่อไปสนับสนุนโดย Haunted Art T-shirt เสื้อยืดมีสไตล์ออกแบบโดยช่างสักมืออาชีพ อินบอลอิงผลิตภัณฑ์ดูแลรักษารอยสักหลังการสัก และ Asia Tattoo Supply ผู้นำเข้าอุปกรณ์สักชั้นนำของประเทศไทย ถ้าสมมติว่ามีรุ่นน้องหาความเป็นตัวเองหรือสร้างมาตรฐานที่อย่างที่ออสมีอยู่ แล้วใช้เวลาให้น้อยที่สุดอย่างเงี้ย ออสมีอะไรแนะนำไหม
step แรกก็คงเป็นเรื่องทัศนคติที่มีต่องาน ถ้าเราวางถูกต้องนะแล้วตั้งแต่แรกอ่ะมันก็จะเหมือนเข็มทิศอ่ะ
ครับ
บอกทางเราให้เราทำสิ่งนั้นสิ่งนี้แต่ละอย่างในการฝึกฝนในรายละเอียดแต่ละอย่างอ่ะคือมันจะไปถูกทางทั้งหมดเลย
ครับ
ตั้งแต่แรกเลย
สร้างทัศนคติที่ดีก่อน
ใช่ที่ดีต่องานแล้วการฝึกฝนของเราอ่ะที่ถูกต้องมันจะตามมาหมดเลยหาตัวอย่างอย่างที่นัดว่า
ครับ หา
ได้ถูกทางได้ถูกต้องเราจะเลือกฝึกได้ถูกทาง
เหมือนบางคนกำลัง เห็นพี่ออสเป็นไอดอลอยู่อย่างเงี้ยก็ดูว่าพี่ออสทำอะไรใช่ไหมเพราะออสก็ลงโซเชียลอยู่แล้วออสเขียนรูปซื้ออุปกรณ์คือทุกอย่างออสจริงจังกับงานสักมาก
ก็เห็นไหมเวลาเราดูงานของช่างเมืองนอกในเน็ตอ่ะเห็นงานที่มันเจ๋งๆอ่ะพยายามเจาะดูอ่ะวิธีคิดว่าเขาสร้างงานมาแต่ละชิ้นอ่ะมันผ่านอะไรมันบ้างถ้าเราต้องการที่จะให้เนื้องานเราอ่ะเป็นเหมือนเขาอ่ะถามว่าทุกวันนี้เราเต็มที่ได้เท่าเขาหรือยังละเอียดได้เท่าเขาไหมอ่ะความเนี้ยบในการทำงานแล้วก็ขั้นตอนทุกขั้นตอนในการคิดงานชิ้นเนี้ยที่มันเนี้ยบมาได้ขนาดเนี้ย เราคิดได้เท่าเขาหรือยัง ถ้ายังไม่เท่าเราก็จะยังสร้างมาตรฐานนี้ยังไม่ได้ เราจะต้อง ทำให้เท่ากับเขาด้วย คิดให้เท่ากับเขาด้วย
รวมถึงการฝึกฝนด้วย
ใช่
อุปกรณ์ของออสนิดนึงหมายถึงพวกเครื่องสัก
ตอนนี้
ทีเด็ดเลย
ตัวนี้จะเป็นตัวหลักนะ
ครับ
แล้วก็ตัวนี้ใช้เดินเส้น
อืม
เส้นเบอร์ใหญ่ๆ
อืม
แล้วก็ ตัวนี้ก็จะไว้ลงเงา
อืม
จะเป็นโรตารี่ละ
โอเค
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นลงสี
โอเคครับผม
ครับ
วันนี้ก็เครื่องคอยเยอะอยู่เหมือนกันนะ
ครับ นี่ก็เป็นเครื่องคอย ก็สะสมมา
อืม
โห ตัวนี้นี่ไม่กล่าวถึงไม่ได้เลย
โอ้โห
Iron Small V ชิเกะใช้ <laughs> ใช้ตามชิเกะ
ไอ้ตามฮีโร่ใช่ไหม
ใช่ใช่ คือเราดูว่าคนเก่งใช้เราก็ใช้ตามอ่ะ
เมื่อก่อนทำตามทุกอย่างนะ
ใช่ ทำตามเขาหมด ยันเครื่องอ่ะ
เขาซื้อของอุปกรณ์อะไรที่ไหน
ผมก็ซื้อกับ Asia Tattoo Supply
ครับผม
ครับ ส่วนใหญ่ อย่างเครื่องตัวนี้ผมก็ใช้ของเอเชียนะ
ครับ
ผมสั่งมาจากเอเชีย
ครับ
Tattoo
เขาอุปกรณ์ของเขาเยอะนะมีหลากหลายมีครบแล้วก็เชื่อมั่นได้
Hot Pen ตัวนี้ ครับ ใช่
ครับโคมไฟอันนี้เป็น item หลักของออสเลย
อันนี้ DIY
DIY พี่ออสทำเอง
ออกแบบใช่ใช่ออกแบบมาให้ช่างทำมันเป็นท่อเหล็กตับเกลียวครับ ผมคิดว่าผมไม่ค่อยชอบ เสาที่มันตั้งเกะกะตามพื้นอ่ะ ก็เลยคิดว่ายกไปไว้ข้างบนน่าจะดีก็เลยออกแบบมา
อืม
ให้ช่างมาทำให้ แพงเหมือนกันนะ
ให้มันอยู่ข้างบนไปเลยนะไม่ต้องมายุ่งอะไรกับข้างล่างเลย
ใช่ยกไปไว้ข้างบนไปเลยใช่แล้วก็
การทำงานก็จะง่ายขึ้นสะดวกขึ้น
อันนี้ก็เป็น LED มันก็เห็นไหม
อืม อ่า
เวลาเราทำงานมันจะไม่มีเงามือบังเลยเราก็แค่ปัด
อ่า
ง่ายๆ
อ่า
ครับ
โอเค
คิดว่าเราทำงานไปอีกนานอะมาตรฐานงานยุคใหม่ในยุคนี้มันมีความเนี้ยบที่เพิ่มขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งแล้วผมรู้สึกอย่างนั้นนะ
ไปอีก step หนึ่งละ
ไปอีก step หนึ่งแล้วมันเนี้ยบจนแบบไม่น่าเชื่อจนผมคิดว่าผมก็ทำงานเนี้ยบพยายามทำงานเนี้ยบอยู่นะแต่พอเห็นเขาทำเฮ้ยต้องทำขนาดนี้เลยเหรอวะคือแบบมันเนี้ยบเวอร์อะทุกจุดจริงๆอะ
อืม อืม อ่า
มันคมไปหมดอะเห็นไหมงานในเน็ตอะ
อ่า
หลายๆคนเลยที่ทำอะแม้กระทั่งไม่ใช่แค่งาน Japanese อย่างเดียวนะงานพวก portrait งานอะไรพวกเนี้ยคือแบบเวอร์มากอะจนไม่น่าเชื่อว่ามันคือลายสักอะใช่ปะผมมองว่านี่แม่งคือมาตรฐานใหม่ของยุคนี้เลยอะอย่างยินทัตทูคือคนนี้แบบงานเนี้ยบมากๆอะ
ด้วยอุปกรณ์และเทคนิคใหม่ๆที่เขาใช้กันด้วยแหละ
มันเนี้ยบจริงๆนะเจาะดูทุกจุดไม่คือไม่มีปล่อยเลยอะเขาใช้เข็มเบอร์เล็กนี่ใช่ไหม
น่าจะเป็นเข็มเส้นแต่
อ่าใช่
มันผมไม่กล้าบอกว่ามันเป็นเส้นอะไรกันแน่เพราะเราไม่รู้ไซส์แต่เท่าที่รู้คือเขาใช้เข็มเดินเส้นเนี่ยใช้เทคนิคในการวิบนี่แหละ
คือมันเนี้ยบไปอีกขั้นหนึ่งแล้วอะ ถ้าอย่างที่ผมมองยุคก่อนที่มีคนทำงานเนี้ยบระดับเนี้ยก็จะมีอาซากุสะโฮริยาสุใช่ไหม
อ่า ใช่
คนนี้ทำงานแบบ perfect มากเลยนะในความคิดผมนะงาน traditional จะมีงานหนึ่งที่เป็นมังกรเต็มหลังโอ้โหงานนั้นแม่งโคตร perfect เลย
ทุกอย่างเป๊ะไปหมด
เป๊ะหมด
ช่องไฟ
คือเจาะดูทุกมุมอ่ะคือเนี้ยบมากๆอ่ะคือต้นแบบของความเนี้ยบเลยนะ <laughs> ผมหมายถึงเรื่องคุณภาพงานมากกว่าถ้าเราเข้าใกล้ความเนี้ยบมากที่สุดอ่ะมันก็คือความสมบูรณ์แบบที่สุดอ่ะซึ่งลูกค้าต้องการใช่ไหมเป็นสิ่งที่ลูกค้าต้องการมากที่สุดแล้วถ้าเราทำได้มันก็เจ๋งสุดแล้วไหม
อืมใช่ อืมคือออสกำลังจะบอกว่า
ในความคิดผมนะ
ความเนี้ยบเนี่ยคือสิ่งสำคัญ
ใช่
ที่สุด
มันจะทำให้ภาพมันจะเกิดความคมชัดขึ้นในงานเราอ่ะมันใช้ได้กับทุกสไตล์เลยนะ
ครับ
จริงยิ่งอย่างพวกงาน portrait เหมือนจริงอะใช่ยิ่งต้องใช้เลย
อ่ายิ่งต้องใช้เลย
ความคมชัดความเนี้ยบของงานเนี่ยคือเขาจะปล่อยไม่ได้เลยจุดไหนที่ปล่อยก็จะมันมองเห็นง่ายนะถ้าทุกคน นำไปใช้อะก็จะทำให้มาตรฐานงานของเขาดีขึ้นกันอยู่แล้วอะทุกคนเลยอะ
เพราะว่านี่คือสิ่งที่ออสทำอยู่แล้วก็
ในความเข้าใจของผมอะ
ครับ
เออ
แล้วมันก็ได้ผลดีด้วย
ใช่คือผมพิสูจน์มาแล้วไง
อืม
ว่ามันได้ผล แต่จะเชื่อผมหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งนะ
ก็เอาไปลองทำดูก็ได้มั้ง
ลองไปลองทำดู
เท่าที่ดูเห็นออสมาเริ่มเอางานเก่าๆแล้ว art เก่าๆของญี่ปุ่นแท้ๆเลย เออ
ใช่ใช่ต้องมีต้นแบบแบบนั้นอะ
แล้วก็เอามาแกะเส้นแล้วก็เปลี่ยนบางอย่างให้มันเป็นเรานะ
แยกส่วนก็ได้นะแต่ละอย่างเราชอบน้ำเราชอบแบบไหนหมอกเมฆเราชอบแบบไหนใช่ไหมแต่จริงหมอกเมฆก็มีไม่กี่แบบหรอกแต่น้ำมาเยอะสุดผมให้ความสำคัญตัว
อืม อืม
main หลักอะเทียบเท่ากันกับ background ผมจะให้ความสำคัญเท่ากัน
อ่า
เวลาตั้งใจวาดอะ background ผมก็ตั้งใจวาดเท่าๆกันงานเรามันจะไม่หลวมอะ มันต้องมีความเชื่อมโยงกันด้วย ว่าเรื่องราวนี้มาเราควรจะมี background แบบไหนเราจะเล่นหมอกเมฆทั้งหมด หรือท่อนล่างเราจะเป็นน้ำข้างบนเราจะเป็นหมอกเมฆก็ขึ้นอยู่กับว่า main หลักเรามันเป็นยังไงใช้เวลาคิดเหมือนกันนานเหมือนกันนะไอตอนออกแบบ บางทีผมก็จะถามลูกค้าก่อนด้วยนะ
อืม
เหมือนลูกค้าให้โจทย์มาว่าจะเอาอะไรบ้างอะไรเงี้ย แล้วอยากได้เมฆแบบไหนอยากได้น้ำแบบไหน
อืม
อยากได้ background เป็นหมอกเมฆทั้งหมด หรือเปล่าคือบางทีก็ฟังเสียงลูกค้าด้วยสมมติเมฆไว้ข้างล่างแล้วน้ำไว้ข้างบนมันก็ดูขัดตานะ
อืม อ่า
ใช่ปะ
บวกกับความเป็นจริงด้วยป่ะอ่า
อ่าใช่เราต้อง ทำตามความเป็นธรรมชาติอ่ะ
เราต้องสังเกตงาน
ใช่ใช่
ดั้งเดิมของญี่ปุ่นพวกนี้ด้วยนะว่าเขาทำกันแบบนั้นหรือเปล่า
ใช่ใช่เผื่อมองระยะไกลด้วย
อืม
ถ้างาน detail เยอะแน่นเกินไปมองระยะไกลดูไม่รู้เรื่องนะมืดไปหมด
อ๋ออันนี้สำคัญเลยนะ
อ่า
อ่า
คือ detail เยอะไม่ใช่ว่าจะสวยเสมอไปนะความพอดีอ่ะดีที่สุด เนี่ยปีนี้
เปิดได้เลยครับพี่
ในหนึ่งปี
อืม
ก็วาดสะสมมาเรื่อย
เดี๋ยวช่วยจับ อืมโห
ๆได้ ผมวาดไม่อ่ะผมไม่ได้เรียนมาเลย
อ่าเป็นไง
ผมฝึกวาดการ์ตูนมา
อ่าฝึกด้วยตัวเองด้วยใช่ไหม
สมัย ใช่สมัยเด็กเหมือนกันเนี่ยนะนัดด้วย
ตัวการ์ตูนแบบไหนครับผม
ดราก้อนบอล <laughs> ผมรู้สึกว่าผมวาดรูปได้จากการ์ตูนนะ
<laughs> เขียนแบบ อ่า
พวกอนาโตมีพวกกล้ามเนื้อพวกอะไรเนี่ยแม่งจากการ์ตูนล้วนๆเลย
ออสกับนิวคล้ายๆกันเลยเขียนกันมาด้วยกันเลยใช่ไหมการ์ตูน
ใช่ใช่ ตอนเด็กแต่ถ้าเราอยากเจ๋งกว่านั้นอ่ะหมายถึงไปได้ไกลกว่านั้นก็ต้องฝึกวาดให้ได้อ่ะ
ใช่ ต้อง create งานให้ได้
ใช่สร้างงานของตัวเองถ้าเราอยากสร้างงานของตัวเองก็ต้องวาด
อ่า โอ้อันนั้นสำคัญเลยสำคัญมาก
ใช่สำคัญ จะพาเราไปได้ไกลแค่ไหนจากการวาดนี่แหละ
ให้ออสฝากช่องทางการติดตาม ผลงานของพี่ออสหน่อยว่า
ก็ได้ใน IG แล้วก็ Facebook นะครับ
ครับผม IG อะไร
ครับ Aod Nt Tattoo ครับ
แล้ว Facebook ก็ชื่อเดียวกัน
Facebook ใช่ Aod Nt แต่ถ้าเพจก็จะเป็น Aod Nt Tattoo Bangkok ครับ
โอเคครับผมขอบคุณครับขอบคุณออสมากๆครับสำหรับข้อมูลดีๆ
ครับ ครับผม ครับผม
<laughs> ขอขอบคุณ Haunted Art T-shirt เสื้อยืดมีสไตล์ออกแบบโดยช่างสักมืออาชีพ สั่งซื้อได้ที่เพจ Tattoo Town อินบอลอิงผลิตภัณฑ์ดูแลรักษารอยสักหลังการสัก ขวดสีเงิน ดูแลรอยสักหลังการสักใหม่ ลดอาการคัน ช่วยให้รอยสักมีความชุ่มชื้น ขวดสีดำฟื้นฟูสภาพสีของรอยสัก ให้มีความชัดและสวยงามยิ่งขึ้น สามารถสั่งซื้อได้ที่ Facebook Fanpage และ Instagram อินบอลอิง ขอขอบคุณ Asia Tattoo Supply ผู้นำเข้า สีสัก หม้อแปลง เข็ม เครื่องสัก และอุปกรณ์สักสำหรับมืออาชีพที่ได้มาตรฐานระดับสากล เข้าไปเลือกชมและสั่งซื้อได้ที่ Facebook Fanpage และ Instagram Asia Tattoo Supply